ก็ลงกรีดเลย
อันนี้ครับคือคาวบอยวูดดี้
Playing with toys because it's playtime!
ดูดูดู
อย่างนี้เลยปึ๊บ
น่ากลัว
โอ้ จับไว้ดีๆนะ เฮ้ย ก็ลงกรีดเลย เอ้ย ปูเป้มองพื้นดิ
อยากเล่นอีกอ่ะ
อยากเล่นอีกเหรอ
อยากเล่น ถ้ามันเสียมันจะยกมือให้
ได้พี่
อ๋อลองดู
โบกมือโบกมือโบกมือโบกให้กล้องตรงนี้
請保持喺座位度，直至狗仔完全停定。
Please stay seated until Slinky stops moving.
好了，伙计们，在弹簧狗完全停下来之前，请在座位上坐好。
เป็นไงครับ
ในทางนี้
เป็นไงบ้างสนุกไหม
หิวน้ำช้าไปหน่อย
หน้าตะลุยโลกของวินนี่เดอะพู จะอลังการและสนุกสนานแค่ไหน รอติดตามชมได้ในคลิปหน้า